สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สูตรนะครับงวดเมื่อวานนี้สูตรนะครับ สูตรผมนี้ค่อน สูตรนะครับสูตรมันหลุด นะครับสูตรหลุดกระจุยกระจายเลยนะสมาชิกนะ สูตรหลุดกระจุยกระจาย นะครับ สูตรค่อนข้างจะหลุดเยอะเมื่อวานนี้ นะครับ ยังไงก็กราบขอโทษขออภัยด้วยชุดสรุปเข้าแต่ เลขวิ่ง นะชุดสรุปเข้าแต่เลขวิ่งบน แค่นั้นเองนอกนั้นหลุดหมด ฉะนั้นนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะใครที่ตาม นะครับสูตรก็มีเข้าแค่ สามสี่ สูตรเองนะครับเดี๋ยวผมจะนำสูตรที่มันเข้ามาทำคลิปให้ในคลิปแรกในคลิปนี้นะครับนอกเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเดี๋ยวผมจะนำสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเข้าโปรแกรมรันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ผมได้เตรียมนะครับโปรแกรมรันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวผมเข้านี่ฮะ ผมจะเข้า โน้ตบุ๊กผมนะครับแล้วผมก็จะป้อน นะครับโปรแกรมรันนะครับ โปรแกรมรันงวด ที่จะถึงนี้ ก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะเดี๋ยวจะเข้าโปรแกรมรันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะยังเป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อจากเมื่อวานอยู่นะครับแต่ส่วนมากสูตรเก่ามันจะหลุด ทั้งขบวนเลย <laughs> ไม่มีคำแก้ตัวใดๆนะครับ สูตรมันหลุด ใครที่ตามนะครับก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาทำสูตรใหม่ให้ ไอ้สูตรเก่าให้ก่อนนะครับสูตรที่มันเข้าก็จะมีสูตรนี้เป็นเลขวิ่งประจำช่องงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ใช้นะครับผมเอาเฉพาะเลขแปดไป นะครับมันก็หลุดนะครับ บนได้แค่เลขวิ่งเท่านั้นเองนะใครตาม ใครตาม ก็เสียใจด้วยพูดง่ายๆนะครับ ครับขอโทษขออภัยด้วยอ่ะเดี๋ยวมาทำต่อให้จะเป็นสูตรเก่านะครับจะเป็นสูตรเก่าก็คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเข้าเลขศูนย์ที่หลักสิบแล้วก็สูตรนี้นะครับครบสองตัวบนงวดเมื่อวานนี้ เข้าเฉพาะหลักร้อย นะครับเข้าเฉพาะหลักร้อยกับหลัก หลักสิบหลักหน่วยหลุดนะฮะหลักหน่วยไม่มีเลขหกนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำต่อให้เป็นสูตรคลิปส่งท้ายเมื่อวานนี้ที่ลงให้นะครับ แล้วก็จะมา เอาสูตรนี้นะครับนี่สูตรแรกนี้นะครับได้หกกับเจ็ดนี้ที่มันเข้าอันนี้เป็นสูตรจับคู่นะแต่สูตรที่สองนี้เลขเด่นตัวเดียวเนี่ยเลขสามนี่หลุดนะครับ ผมจะนำเฉพาะสูตรแรกนี้นี่ ที่ได้หกกับเจ็ด นี่มาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ ครับก็จะเป็นสูตรเก่าลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกสูตรนี้ นะแต่เป็น ไปเป็นสูตรจับคู่ผมก็จะแยกสูตรแรกที่ได้หกกับเจ็ดนี้ออกมานะครับเข้าใจตรงกันตามนี้เด้อนะครับไม่มีแก้ไขตัวเลขอ่านนี่คือสูตรที่มันเข้าเดี๋ยวมาทำต่อให้ในคลิปนี้อ่ะมาแล้วก็ทำต่อเลยนะครับ สูตรเด่นบนประจำช่องงวดที่ผ่านมาได้แปดกับศูนย์สำหรับสูตรนี้นะครับเข้าจริงตามนี้แหละ สูตรที่มันเข้านะครับ ก็ผลออก นะครับเจ็ด นะครับ ศูนย์ หก สูตรนี้ผมทำลงจริงตามวันที่เลยตั้งแต่งวดที่ออกสองห้าสองอ่ะก็เข้ามาตามนี้ นะครับไม่มีแก้ไขอันนี้คือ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 สูตรที่มันเข้านะครับ แต่ส่วนมากสูตรอ่าสูตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือสูตร หวยออกเมื่อวานนี้นะครับสูตรหลุดกระจุยกระจายเลยสูตรหลุดเยอะมากที่สุดเลย นะครับฉะนั้นผมก็จะโละสูตรเก่าทิ้งให้หมดนะครับโละสูตรเก่าทิ้ง นะครับ ก็จะทำสูตรใหม่นี่แหละนะสมาชิกนะ อันนี้ยังเป็นสูตรเก่าอยู่เด้อยังเป็นสูตรเก่าอยู่นะครับอืมเข้าที่เลขศูนย์อ่ะ เดี๋ยวไปทำต่อสูตรนี้ก็แม่นจริงนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะวันนี้ได้เลขตัวไหนนี่ก็ตามนี้เลยนะครับมีพื้นที่นิดหนึ่งนะครับอันนี้เข้าจริงตามนี้อันนี้ นะครับวันนี้ได้หนึ่งกับสามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ อันนี้ของงวดนี้ได้หนึ่งกับสามฮะ อ่ะใครชอบหนึ่งกับสามงวดนี้ก็พิจารณาเอาเป็นเลขคี่ นะครับสูตรนี้ได้หนึ่งกับสามนะครับตัวไหนจะมาเนาะ นะครับ ก็พิจารณาเอาถ้าใครชอบ อันนี้เลขหนึ่ง กับเลขสามนะครับ ชอบจัดได้ไม่ชอบมองผ่าน นะครับ ลงจริงให้งวดที่สี่ สำหรับสูตรนี้ ครับงวดประจำวันที่ หนึ่ง เอ้ยสิบหก ทับหนึ่งทับหกเก้ารอลุ้นกันหนึ่งกับสามจะมาสักตัวไหม พิจารณาเอาครับ วิ่งบน นะครับสูตร งวดที่สี่แล้วนะครับอ่ะแล้วมาต่อกันกับสูตรนี้ <coughs> เมื่อวานนี้ลงเป็นคลิป ลงเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะผลออกเจ็ด ศูนย์ หก ขออภัยด้วยสูตรนี้หลุดหลักหน่วยไม่มา มาเฉพาะ เจ็ดกับศูนย์ที่ นะครับที่ร้อยกับสิบ อันนี้ ก็มาที่หลักร้อยด้วยนะนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะวงกลมด้วยงวดไหนเอเอาหลักร้อยก็เอาละงานนี้ <laughs> สูตรมันหลุด นะครับอ่านี่ที่มาหลักร้อยด้วยนะครับ อ่ะ นะครับที่มันมาหลักร้อยด้วยใช่ไหม ห้าแปดอะไรอันนี้หลักร้อยด้วยตัวนี้แปด นะครับ อืม ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผม แต่มันผิดนะครับมันผิดนะ ผมเพิ่งมาเอา หลักร้อยใส่เข้าไปด้วยหลักร้อยก็เอาด้วย นี่ ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ผิดเด้อ มาเฉพาะร้อย กับสิบนะครับมาเฉพาะร้อยกับสิบสำหรับสูตรนี้ เอางวดที่ถึงได้เลขตัวไหนเลขห้าตัว นี่ฮะได้สองห้าแปดศูนย์หนึ่งผมเขียนเตรียมไว้แล้วนะ สองห้า แปดศูนย์หนึ่งก็ นะครับดูคลิป ดูสูตรไว้นะครับสองห้าแปดศูนย์หนึ่งงวดนี้ สองห้าแปดศูนย์หนึ่ง สองห้าแปดศูนย์หนึ่ง เป็นคลิปแรกนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับหนึ่งทับหกเก้า ไม่รู้ตัวไหนจะมายังจับทิศทางไม่ได้ปวดหัวเลย นะครับเพราะว่าสูตรหลุดเมื่อวานนี้ นะครับอ่ะดูดูสูตรเก่าไปก่อนก็แล้วกันเลขห้าตัวนี้ นะครับ จะมาครบ สามตัวบนไหมหรือจะมา งวดที่ผ่านมาหลุดไป ร้อยกับ สิบนะครับหลักหน่วยหลุดนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายก็คือสูตรนี้ นะครับสูตรสุดท้ายสูตรนี้ นะครับ สูตรที่สองนี้ทิ้งนะครับไม่เอานะครับสูตรที่สองนี้มันหลุดนะผมเอาเฉพาะสูตร แรกนี่มาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ตามนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาได้หกกับเจ็ดก็ ผลออก อ่า เจ็ดศูนย์หกนะครับ อันนี้กระดาษแผ่นใหม่นะครับแต่เป็นสูตรเก่านะครับบอกไว้ก่อน <coughs> มาทั้ง หกทั้งเจ็ด งวดที่ผ่านมาสูตรนะลงจริงแค่งวดแรกก็มาที่ ร้อยกับหน่วย ส่วนมากมันจะเป็น มาที่หลักสิบนะฮะ งวดนี้ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวผม ไฮไลท์สีไว้ให้ จะได้เข้าใจ ครับอ่ะ ทีนี้ ไปดูงวดที่จะถึงนี้นะครับสูตรเก่า นะนำมาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันฮะ งวดที่ผ่านมาเขาเข้านะครับมาทั้งสองตัวเลยสูตร สูตรมาสูตรเก่าสูตรเก่าอ่านี่ฮะได้ห้ากับหกเด้ออ่ะแคปสูตรไว้ งวดนี้ได้ห้ากับหก นะครับตัวไหนจะมาห้ากับหกอ่ะพิจารณาเอา ครับ แต่มันจะไปชนกันกับสูตร เลขเด่นมาครบอยู่นะครับอ่ะสูตรนี้ได้ห้ากับหก สูตรค่อนข้างจะเดินดีอยู่นะครับ งวดที่จะถึงนี้ ครับได้ห้ากับหก งวดประจำวันที่ สิบหกทับหนึ่งทับหกเก้ารอลุ้นกัน นะครับชอบตัวไหนห้ากับหก ดูแถวแรกดีๆนะครับงวดนี้หลุดแล้วก็เข้ามาต่อจะเป็นเลขห้าไหม พิจารณาเอาก็แล้วกันถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ ลงจริงให้งวดที่สองสำหรับสูตรนี้ นับแยกออกมาจากสูตรนี้ นะครับอ่านี่หกกับเจ็ด ทีนี้ ถ้าสองสูตรนี้มันเดินดีนะครับ ก็จับอย่างนี้ฮะห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งหกสามนี่ตามนี้เลย นะครับ แต่แต่จริงๆแล้วผมให้เน้นสูตรนี้นะหนึ่งกับสามนี่นะเพราะว่าสูตรมันเก่ากว่า งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่แล้วแต่สูตรนี้แค่งวดที่สองเองที่มันเข้าอันนี้งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่สี่นะครับได้หนึ่งกับสามนะครับถ้าตามสถิตินี่ แถวที่สองไหม อ่ะเลขสามไหมเลขสามจะมาไหมเลขสามไม่ได้มานานแล้วนะ อ่ะงวดที่ผ่านมาเลขศูนย์ก็ไม่ได้มานานแล้วก็เลขศูนย์ก็โผล่เลย นะ งวดนี้สามไหม หกสามไหม ฮะหกสามห้าสามประมาณนี้ไหมพิจารณาเอาแต่แต่ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ มันจะชนที่ ห้ากับหนึ่งนะนี่ห้าหนึ่งนะ เนี่ยถ้าเป็นครบนะ เนี่ย มันจะชนที่ตัวนี้ห้านี่ ห้ากับหนึ่งนี่ที่จะที่ชนกันนี่ สูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่งไม่มีเลขสาม สูตรนี้ห้ากับหกไม่มีเลขหกมีแต่ห้านี่อ่ะพิจารณาห้าหนึ่งไหมถ้าจับคู่ นะครับเป็นคู่โต๊ดอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับสูตรสูตรใหม่ล้วนๆเลยนะครับสูตรเก่าหลุดนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ